ทุกคน Honda HRV อี แอล คันนี้ลดราคา
แจกแหลกแจกเต็มเลย
ยังไม่หมดคันนี้ Honda HRV ตัว E กันลดราคา มาแล้ว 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 Honda HRV ตัว E สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนัง กุญแจสองดอก ปุ่มพุชสตาร์ท หน้าจอสัมผัสได้ ปุ่มควรโทร แค่นี้ก็คุ้มแล้ว หลังคาซันรูฟซันไฟคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ ปุ่มพุชสตาร์ท หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้ เยอะขนาดนี้แล้วจะรออะไร ลดราคาให้กระหน่ำ summer sale ขนาดนี้แล้ว พี่ๆจะอดใจไหวได้ยังไง โทรได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ย้ำเสมอบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ ออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงบ้านค่ะ